สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่อง Beauty Channel นะคะพี่น้องค่ะ อ่าหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้อง Beauty ก็สิมาเฮ็ดแนวกินให้คนป่วยค่ะ อาหารเหลวพี่น้องปั้นอาหารเหลว อันนี้เขาก็สิเป็นอาอาหารเหลวเนาะอาหารครบห้าหมู่นะคะต้องครบห้าหมู่เด้อพี่น้อง ก็สิไปต้มให้มันแบบว่า จนว่าเปื่อยคักๆพุ่นล่ะพี่น้องมันจังสิปั้นง่ายนะคะ อ่าวัตถุดิบบอกก็สิมีอ่ามื้อนี้น้องตี้สิใส่แครอทนะคะ พี่น้องก็สิมีแครอทมีฟักทอง แล้วก็มีกล้วยมีแอปเปิลนะคะพี่น้องผักบุ้งผักกาดขาว แล้วก็ข้าวนะคะ พี่น้อง ก็สิ อกไก่นะคะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
นี่ใส่ไข่จักหน่อยนี่
ไข่ไข่ปกติแล้วเรานี่ผู้ผู้อื่นก็สิประมาณ ไข่สี่ฟองสี่ฟอง
สี่หน่วย
เอาแต่ไข่ขาวแต่ว่าพ่อนี่เพิ่นให้เพิ่มเป็นไข่ขาวเป็นหกฟองนะคะ ก็คือว่า เพิ่นให้ใส่แต่ไข่ขาวนะคะพี่น้องก็คือแยกออกจากไข่เหลืองก็คือต้องปั่นปั่น
อืม ปั่นปั่นปั่นก่อนเป็นจั่งซี้บ่
แม่นเราต้องเอาปั่นมาใส่นี่มันจั่งสิได้เพราะว่าเครื่องปั่นอันนี้เรา มันปั่นบ่ค่อยแหลกเราก็ต้องเอาปั่นแบบนี้ก่อน อันนี้ก็คืออันที่ปั่นแล้วไปก่อนนะคะ พี่น้องก็สิประมาณนี้
อืม
ก็คืออันนี้อันนี้เราก็สิปั่นอีกรอบนึง
เดี๋ยวประมาณนี้เนาะ อืม
นะคะ แล้วก็เราสิเอามากรองนะคะ พี่น้องเอามากรอง แบบว่าจนว่าสิแบบว่าละเอียดคักๆเลย
ปั่นแบบนี้ซุมื้อเลยเนาะ
แม่นต้องเฮ็ดซุมื้อ มื้อหนึ่งพ่อเราสิกินอยู่สี่คาบนะคะ พี่น้อง เฮาก็กะบ่ได้พี่น้องบางทีก็กะบ่ได้คือกันว่าต้มมาแต่ละเที่ยนี่มันจักสิเฮ็ดได้จักถุง มื้อหนึ่งเราก็กินอยู่สี่คาบ
อืม
แต่ว่าที่ปั่นได้ลางมื้อก็เฮ็ดได้สามถุงลางมื้อก็เฮ็ดได้สองถุงนะคะ พี่น้องแต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดซุมื้อ มื้อใดปั่นได้อันนี้ก็ มื้อหนึ่งเราก็สามารถเอ่อหยวนกันกับนมได้นะคะ พี่น้องคือเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเออซับกินกันกินคือเช้าป้อนนมก็ได้ แล้วก็จั่งซับเป็นข้าวซับกันนะคะ พี่น้องเพื่อระบบขับถ่ายเนาะคือเฮาเนาะเฮาก็ยังกินนมกินอันข้าวคือกันนะพี่น้อง
อืม ได้เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เฮ็ดจั่งใด นี่คือคือกำลังปั่นแม่นบ่นี่
แม่น
ปั่นโดนปั่นบ่เนี่ย ต้องปั่นโดนแม่นบ่
มันก็ต้องปั้นอันนี้แหล้วจนกว่ามัน จะอันนี้ เพราะว่ามันต้องปั่นให้แหลกอยู่แล้วคันบ่แหลกเฮามาลงปั่นนี่มันปั่นใส่อันนี้มันบ่ได้อันนั้นเลยเดะ
อืม
มันก็บ่มีประสิทธิภาพปานใด เพราะว่าเครื่องปั่นมันบ่ค่อยละเอียด
เครื่องปั่นก็มันราคามันก็บ่ได้แพงปานใดนะครับ
เราก็
หลักหลักหลักเกือบพันนี่เนาะ
แม่น
หลักเกือบพันนี่ปั่นปั่นมาแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง ปั่นนี่ก็จั่งปั่นให้ละเอียดอีกเดะมาเข้าเครื่องจั่งซี้แหม นี่เข้าเครื่องปั่นโดยตรงเรานะ อันนี้คือเริ่มต้นของมันนะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นคืออั่น แบบจั่งใดคือจั่งนมนี่บ่
ก็บ่ถึงขั้นแบบว่าอันเป็นน้ำส่ำนมก็ต้องมีความเหลวๆจั่งซี้
อืม
เหลวนั่นล่ะก็เป็นแบบว่าอาหารเหลวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเราก็สิสมน้ำเข้าไปอีกอยู่พี่น้อง
อ๋อ
เพราะว่ามันมันเหลวมันแบบว่ามันแข็งโพด
อืม
มันหนืดโพด เวลาไปอ่าให้เลา ไปป้อนเลาจั่งซี้มันมันสิไหลบ่ลงเนาะค่ะเนาะทางสายยางมันสิไหลลงยาก เราก็ต้องอันนี้เราก็จะเป็นน้ำอุ่น นี่ก็คือจะเป็นน้ำอุ่นนะคะ คือน้ำต้มแล้วเป็นน้ำอุ่นเราก็สิมา
อืมใส่น้ำอุ่น
ปั่นใส่นี่อีก เพื่อบ่ให้มันหนืดเกินไป นะคะพี่น้อง
ยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังกับเลาแหน่บัดอาบน้ำให้เลาบ่บัด
ยามมื้อเช้าก็ต้องตื่นแต่ตีห้าตื่นแต่เช้าเช้าอาบน้ำให้เลา
อืม
ทาปอกทาแป้งหอมหอม แล้วก็ป้อนข้าวป้อนข้าวแล้วก็พลิกตัวตะแคงตัวเลา ไว้เพื่อ แผลเลาสิได้เซา เดี๋ยวนี้ เลาก็เป็นแผลเต็มตัวอยู่พี่น้องเอ้ย พลิกทางหนึ่งก็เป็นทางหนึ่ง
มื้อหนึ่งบ่แล้วจักเทื่อติมีแต่เฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
บ่ได้หนีไปไส
<laughs>
บ่ได้ไปไสเลย
อันนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่เบิ่งกันเราก็ไปซื้อมาไว้พวกซั้นพวก อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราอั่น ซื้อมาไว้เป็นห่ออยู่โลตัสนะครับข้าวมันก็ใช้ได้โดนอยู่ ข้าวเพราะว่าเราเรากินบ่ได้หลายคือคนเราปกติเนาะ
ก็เป็นทัพพีหนึ่ง
อืมแต่ปีเดียว ห่อหนึ่งก็สิใช้ได้เกือบเดือนอยู่ดอกครับหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน นี่หลักๆก็สิ
ก็ ก็เงินที่พี่น้องอ่าโอนมาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องก็คือ
นี่ครับ อืมขอบขอบคุณแฟนคลับเพิ่นเนี่ย
แม่นค่ะก็ขอขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะเอ่อเงินทุกบาททุกสตางค์นี่
ทุกบาทเลย
หนูก็สิไปซื้อพวกจั่งซี้ล่ะค่ะมาไว้ก็คือ
แม่นหมดครับเงินอยู่นี่มีแต่เงินแฟนคลับที่เพิ่นโอนมาให้เงินที่เพิ่นช่วยเหลือเรานะครับ
แม่น เพราะว่าอาหารเรานี่ก็คือต้องซื้อติดตู้เย็นไว้ตลอดเนาะเพราะว่าเราก็ต้องปั่นให้เลากินซุมื้อ
แม่น อันใดอันใดที่เรามีพอใช้เราก็ใช้ไปครับพี่น้อง
แม่น
อันใดที่เราขาดเราก็ต้องซื้อให้เพิ่นเบิดเพราะว่า
เพราะว่าของของเราเพิ่นบอกว่าเฮ้ยอันนี้เพิ่นบอกว่าต้องแยกต่างหากก็เลยต้องซื้อเบิดนะคะ
เพราะว่าเอฟ ซี F อืม อืม แล้วก็ เอฟ ซี โอนมาให้ก็ส่ำเงินเงินที่เราต้องต้องต้องมีครบทุกอย่างที่ เพิ่นต้องการนะที่ที่เราต้องต้องใช้กับเลานะ อืม อันนี้ก็ดีครับเหมือนเพิ่นบริจาคพัดลมมา อันนี้เป็นอันปู่อยู่วัดนะ
ปู่อยู่วัด ปู่เฒ่าอยู่วัดเพิ่นเอามาให้นะถือมาให้จนมาฮอดบ้าน
อืม ฝนตกปานใดมันก็ถือมาครับ นี่ก็ตู้ตัวที่เก่าอันที่ที่ตัวเก่าครับล้างใช้อันใดพอใช้ได้ก็ใช้นี่เป็นแพมเพิร์ส แพมเพิร์สอั่นคัน เอฟ ซี ผู้ใดสิอั่น อั่นส่งแพมเพิร์สมาให้พ่อน้องบิวตี้ก็สามารถอั่น ส่งมาได้อั่นนี่เด้อครับยี่ห้อก็ ยี่ห้อใดก็ได้แต่ว่าเป็นไซส์ L ครับ ไซส์ L แล้วก็ แบบว่าแบบติดเอาเนาะเนาะ
แม่นแบบ
แบบติดบ่แม่นแบบซุบนะพี่น้องแบบติดเอาจั่งง่ายว่าซุบมันยากว่าคนมัน ติงคิงบ่ได้นะหลักๆก็นี่แล้วก็สิมีนม เล็กตาซอยนะ ถุงมือครับพี่น้องอุปกรณ์การการแพทย์มันต้องมีนะเพราะเอาไว้ล้างแผลเราต้องต้องใช้ถุงมือนะครับป้องกันเราคือกันนะ อันนี้ก็ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับอั่นเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนนี่ครับนี่ ออกซิเจนเปลี่ยนซุมื้อครับ ใช้ได้มื้อละห้าหกชั่วโมง อย่าง อย่างที่ใช้ได้ซุมื้อนี้ที่เห็นเห็นนะครับ ห้าหกชั่วโมง อันนี้ก็เครื่องดูดเสลดครับพี่น้องเครื่องดูดเสลด ของพี่แคทมีเพิ่นเอามาให้ นี่ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศรอบบ้านก็ จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่บ้านนี่ผู้ใดนี่นี่พี่กระตองนี่
แม่บ้าน
เฮ็ดหยังเนี่ย
ไม่ออกคำ
ไม่ออกคำ
โอ้
มาเฝ้าซุมื้อ
มาเฝ้าน้องสาวบ่เลย
ตัวน้องสาวตัว
เป็นตาแซ่บแท้เป็นตาแซ่บ
อ๋อแสบตัว
ท้องดีแท้ เออที่เด็ดเลย มาซุมื้อแม่นบ่นี่
สิปวดแล้วอยู่
โอ้ย
ตัวรับตื่น
ข้อยคร้านเปลี่ยนแพมเพิร์ส
ปวดแล้วอยู่เพราะเราตื่นง่าย
เออ ผู้ใดอยากเบิดโลดนะ นี่ครับพี่น้องก็หลักๆนี่ถุงดำนะครับขาดบ่ได้ถุงดำ ถุงดำที่เราใส่ ใส่ขยะอั่น อั่นพวกที่แพมเพิร์สอิหยังใส่ขยะไปถิ้มนะครับขยะอั่น ที่มีอั่น
สิ่งปฏิกูล
แม่น พวกอั่นที่มีอั่น สารพิษเป็นตั้งนั้นประมาณนั้นนะยามล้างแผลแล้ว ก็ก็สิประมาณนี้รายละเอียดก็สิบ่ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับอยู่กันสามคนจั่งซี้แหละอันนี้ก็แค่คันบ่คันบ่ได้ปูพื้นใหม่นี่ก็คันบ่ได้ปูสาดใหม่ก็บ่เป็นจั่งซี้เดะพี่น้องบ่บ่บ่เป็นตาเบิ่งเลยนะ บ่เป็นตาเบิ่ง
เพราะว่าเรือนเรือนเราบ่ได้บ่ได้ปูกระเบื้องเนาะ
กาน้ำร้อนเด้อเราใช้ได้ก็ใช้ไป แม่นครับต้องใช้ผ้ายางเอาครับ อันนี้แต่ละมื้อก็จั่งซี้นี่ก็น้องน้องเพิ่นนะ พัดลมก็ทางอันนี้มันร้อนพี่น้อง ร้อนอีหลี นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องนี่ นี่อันสุดท้ายแล้วนี่อันสุดท้ายอยู่บ่นี่
บ้า ปั่นได้หน่อยๆนึงเด้
แซ่บบ่ทางพุ่นซดเอาซดเอาอยู่
ให้กำลังใจอยู่ข้าง
โอ้กำลังใจโอ้ยเป็นตาจวดดีแท้นั่นเป็นตาตาสวดออกแท้นะ
ๆไม่ได้พี่น้อง
หมากต้องติ
สาวตองกินตอง
หมากต้องสาวกะตองกินหมากต้อง
หลายๆคนกับโมโหเด้ว่าซื้อเกาซื้อหยัง
ชื่อหยัง
ซื้อเกาซื้อกระท่อน
กระท่อนกระท่อนกระท่อนแปลว่าหยังวะ
ก็ไปบอกว่าบักตองกันละ
ก็ไม่ว่าบักต้อง
อ้าว
พอตอนนี้มาอยู่อีสานเขาเออบักต้อง
เออ
หลังจากจบม หกมากก็ได้เปลี่ยนซื้อซื้อบักซื้อกระตอง
กระตองเลิศ
ก็เลยซื้อกระตองปัจจุบันนี่
อืม
ใครๆก็รู้จักกระตองนะคะไม่มีการเรียกชื่อบักต้อง
อืม
บักตอง
หมากตอง เอิ้นแต่อีบ่ซุมื้อนี้
ไปหาหมูก็เจ้เจ้บ่เคยเอิ่นซื้อจักเทือหมูก็ได้ เจ้ แม่เกินกะลีเฮ้ยโอ้แม่เอิ่นแต่ละคำ
เจ๊ตองเอ้า <laughs> ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่ฉันเอิ่นเฮ้ยเด้อแต่บ่เอิ่นแต่บ่เอิ่นซื้อฉันเด้
เอิ้นเธยบ่เอิ้นลูกสาวอยู่บ่
เฮ้ย
อือ ซื่อๆนี่
กะลี
โอ้
บัดเอื้อยลูกพี่ลูกน้องกะลีไปซ้าย
อืม อา
เฮ้ย มีใครเอิ่นซื้อฉันบอกคน
อืม
สรุปบ่เอิ้นซื้อจักเทื่อหลายก็เลยจนลืมชื่อ
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วอั่น
อืม ก็มีแฟนคลับไปแล้วเพราะจะเอิ่นซื้อว่ากระตองเอ้
อืม
ยกูซื้อกระตองไปไหนเออนั่นล่ะ
แปลกครับ เอาก็ฝากฝากติดตามช่องแล้วนี่ ท้ายสุดสุดท้ายแล้ว
พี่น้องคะอย่าลืมฝากติดตามตี้ Channel ด้วยค่ะเด้อ เพื่อสิแบบว่า อ่าสร้างรายได้ได้เนาะเดี๋ยวนี้ผู้ติดตามเฮาก็หกพันแล้วนะคะก็เหลือแค่เวลาเนาะ
อืม
เวลาเวลานะคะ ก็มีแค่อย่างเดียวแม่นบ่
เหลือเวลานะครับพี่น้องคะเรื่องว่า ผู้ใดอยากซอยน้องก็คืออะไรล่ะ ก็เบิ้งคลิป เบิ้งคลิปวนไปวนมาวนไปวนมาบ่ใช่ก็ กดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่ได้กด Subscribe ก็กดไว้ให้น้องผู้ใดบ่อยากมาหาคลิปต่างๆที่ อ่า คาดว่าน้องจะอาจจะลงคลิปตลอดอยู่ช่วงนี้เพราะว่า หนึ่งเขาก็เสือว่าอ่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเปิดได้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วสินะเพราะเสือแบบว่าอ่ามีเงินจาก YouTube นี่เอาไปถึงจุนเจือในครอบครัวอีกอีกต่างหากจังซี่นะเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่า เงินที่อ่าพ่อพี่น้องบริจาคมานี่
อืม สิได้ฮอดส่ำใดแม่นแม่น
จังไดก็มีมือเบิดพี่น้องจังไดก็มีมือเบิดเพราะว่าเขามาต้องซื้อของกระจิกกระจอกอันจิตจิปาถะหลายๆอย่าง
กินกินปลากินหยังแหน่เนาะ
บ่ว่าทั้งผู้ป่วยก็ต้องใช้เฮาเองก็ต้องใช้เพราะว่าอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสเพราะว่าช่วงนี้ก็นั่นล่ะ ช่วงโควิดงานก็บ่ค่อยมีมีบ่มีหยังเฮ็ดจังซี่นะพี่น้อง
อืม
เพราะมันก็ต้องแบบดำรงชีวิตหลายๆอย่างพี่น้องก็เออก็ถือว่า
ก็ต้องเฝ้ากองกันอยู่นี่แหล้ว
พี่น้องก็ถือว่าซอยมาหลายอยู่ถามว่ามี เอฟ ซี ก็คือแบบ ก็ทั้งเสียจังไดเนาะถามว่ามี เอฟ ซี จังซี่นะพี่น้อง
แม่น เอาก็ซั้นก็ส่ำนี้ก่อนเนาะซั้นเนาะ
ถ้าติดตามคลิปน้องเรื่อยๆเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะแบบให้คลิปนู่นนี่นั่นผู้ใดอยากให้น้องเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้หลายๆคนก็เห็นในไลฟ์สดไอพี่แพ้วนะคะถามว่าแม่น้องไปใส่หาเบิงหลังจากคลิปนี้ลงแล้ว
คลิปต่อไปเนาะ
น้องสิเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ
พี่น้องคะกะตามที่พี่ตองเว้านั่นล่ะค่ะ <laughs> เราเว้าหมดแล้ว <laughs> นั่งเงียบเลย
อืมก็มีส่ำนี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
นะคะ